สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดหัวข้อ ถ้าเราไม่เจอความเจ็บปวด เราก็จะไม่ได้อะไร หรือเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร คลิปนี้พี่ต้นไม้ก็จะเล่าส่วนตัวของพี่ต้นไม้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ต้นไม้ก็ทำงานประจำ ปัจจุบันก็ยังทำนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นคนที่มีชีวิตที่แบบเร่งรีบ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ก็คือตั้งแต่เช้ามาก็ชีวิตก็จะอยู่ในกรอบนะคะ ตื่นเวลานี้ทำงานกี่ชั่วโมง เลิกงานกี่ชั่วโมง เข้าบ้าน แล้วก็ทานข้าว แล้วก็นอน ชีวิตก็จะวนไปแบบนี้นะคะ เป็นวงกลม เขาเรียกว่าโลกมันเหมือนกับโลกหมุนนะ เหมือนกับตื่นเช้ามาไปทำงาน เลิกงานมาทานข้าว ตื่นเช้ามาไปทำงาน ไม่เคยได้ไปไหนนะ เชื่อไหมพี่ต้นไม้อยู่ที่เยอรมันนี่พี่ต้นไม้ไม่เคยได้ไปเที่ยวเมืองไหน นอกจากเมืองที่พี่ต้นไม้อยู่ เวลาพี่ต้นไม้ holiday เนี่ยพี่ต้นไม้ก็จะกลับเมืองไทยนะคะ และมีช่วงหนึ่งที่พี่ต้นไม้เนี่ยเจอความเจ็บปวด แล้วก็พี่ต้นไม้ไม่สบาย และพี่ต้นไม้ก็ได้มารักษาใจหรือฮีลใจหรือดูแลจิตใจตัวเอง พี่ต้นไม้ใช้ความสงบหรือความเงียบโดยการนั่งอยู่เฉยๆ หรือใครๆเรียกว่าการทำสมาธิ การเข้าหาตัวเอง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในตัวเราเนี่ย เรามีจิตวิญญาณของเราที่ไม่เคยตายเลย เรื่องนี้พี่ต้นไม้ก็รู้มานาน แต่ช่วงนี้หรือว่ามันจะถึงเวลาของพี่ต้นไม้หรือเปล่าไม่รู้ พี่ต้นไม้ก็มีความลึกซึ้งกับคำว่า การกลับเข้ามาหาตัวเอง หรือการรักตัวเอง หรือการให้อภัยตัวเอง หรืออะไรก็ตาม การรู้ว่าเราเป็นใคร เรามีนิสัยอย่างไร เมื่อก่อนเราเป็นคนนิสัยอย่างไร เราเคยรู้ไหมคะว่า พี่ต้นไม้เชื่อว่า เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้นะคะ ตัวเราแท้จริงแล้วทำไมเราถึง เป็นคน นิสัยเดิมๆแล้วก็นิสัยซ้ำๆเป็นคนขี้งอนขี้โกรธง่ายขี้โมโหแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ทุกครั้งที่มีอะไรมากระทบจิตใจเนี่ยต้องโมโหต้องตอบกลับต้องด่ากลับพี่ต้นไม้เป็นคนนั้นจริงๆนะคะพี่ต้นไม้เป็น ถ้าเพื่อนๆท่านไหนรู้จักพี่ต้นไม้จะรู้เวลาพี่ต้นไม้ร้องเพลงนี่คนมาเขียนด่าพี่ต้นไม้มาเขียนว่าร้องเพลงไม่เพราะอะไรพี่ต้นไม้ด่ากลับเลยนะ แต่ช่วงนี้ดีขึ้นเพราะว่าพี่ต้นไม้เข้าใจผู้อื่นแล้วก็เข้าใจตัวเองคนที่มาพิมพ์แบบนั้นหรือมา ใช้คำไม่ดีกับเราเนี่ยคือ ชีวิตของเขามันมีปัญหาแล้วก็เขาอยู่ในคลื่นพลังงานต่ำ โอเค ถึงตรงไหนแล้วเนี่ยถึงตรงที่ถ้าเราไม่เจอความเจ็บปวดแล้วก็จะไม่เจออะไรใช่ไหม อันนี้มันเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ เรื่องของ จิตวิญญาณ เรื่องของการ เขาเรียกอะไรจิตวิญญาณ เรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา สามารถสื่อสาร กับตัวเราได้เนี่ยจะทำให้เราเป็นคนที่ อารมณ์ดีหรือเป็นคนที่อยู่ในคลื่นที่ สูง อยู่ในคลื่นที่สูงนะ และสิ่งสำคัญนั้นก็คือ หลายครั้งหลายคนใช้ชีวิตเนี่ย หมุนเวียน เหมือนชีวิตพี่ต้นไม้นั่นแหละพี่ต้นไม้ถึงอยากจะมา แบ่งปันเรื่อง ชีวิตของพี่ต้นไม้ เมื่อพี่ต้นไม้เจอความเจ็บปวด พี่ต้นไม้ก็ได้ รู้จักตัวเองสิ่งที่พี่ต้นไม้ทำนั้นก็คือ พี่ต้นไม้ กลับมา ขอโทษตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอโทษตัวเองในอดีตที่ผ่านมาที่เรา เคยพาตัวเราเหนื่อย และ ตอนนี้นะคะพี่ต้นไม้ก็ เข้าใจนะคะ หันกลับมา รักตัวเอง และ สื่อสารกับตัวเอง การสื่อสารกับตัวเองทำอย่างไร การสื่อสารกับตัวเองนั้นก็คือ เรา ฝึกสมาธิวันละนิดหน่อยนะคะ วันละ 5 นาที หรือวันต่อมาก็ 10 นาที หรือทำตอนไหนก็ได้ เวลาที่เราอยู่เงียบๆให้เราคุยกับตัวเองนะคะ จริงๆแล้วตัวพี่ต้นไม้เองก็เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบคุยกับตัวเอง ชอบตามหาว่าเราชอบอะไร จริงๆแล้วเราทำอะไรที่เรารักมากที่สุด ถ้าเราพบเจอตัวเองเราก็จะมีความสุขนะคะ ความสุขนั่นจริงๆแล้ว โอเค ความสุขจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่เงินทองมากมายหรือมีอะไรที่เลิศหรูนะคะ ความสุขจริงๆแล้วนะทุกๆครั้งที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกปลื้มเรารู้สึกยิ้มได้ นั่นก็คือความสุขความสุขนั่นก็คือทำในสิ่งที่รักและก็รักในสิ่งที่ทำและตอนที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ย ตอนที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ยที่พี่ต้นไม้ได้ออกมาทำคลิปนี้พี่ต้นไม้ก็มีความสุขนะคะ สรุปแล้วคลิปนี้ ถ้าเราไม่เจอความเจ็บปวด เราก็จะไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตหรือการเข้าใจชีวิต และเราก็จะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรพี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุข และก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ และขอให้สุขภาพแข็งแรง และก็มีแต่ความมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิต แล้วก็มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความสุขทุกวันเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ